บูม <laughs> ต้องขยับหัวขึ้นลงตามเกมด้วย <laughs> หันซ้ายด้วยหันซ้าย โอ้แล้วขุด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  เอาปุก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  <laughs> ต้องเอามือขุดด้วย เอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกคนนะครับวันนี้ <laughs> ต้อนรับเฮ้ยมึงอย่าทุ่มอย่างนั้นดิมันแพงมากเลยนะ เอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับช่วง มีคลิปจะลงครับคุณผู้ชมครับ yes นะครับ yes วันนี้มีคลิปจะลงครับผมเอาล่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้ครับ <laughs> ไปเป็น creeper ต่อไหม ตึงตึงตึง creeper มันร้องไง
แล้วตุ่ม
อ๋ออ๋อ เดิน
จุดชนวนระเบิด
อยู่ๆก็ spawn ขึ้นมานะ ไอ้ตัวที่มันร้องอ๋ออ๋อมันร้องไงวะ
อ๋อแล้วมันเป็นพวกไอ้นั่นด้วยมันเป็นไอ้
พวก NPC ใช่ไหม
พวก NPC หมู่บ้านนะ
โอ้เอาละครับก็สำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่เราอยู่กับบรรดาหมวก Minecraft โง่ๆซึ่งวันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนี้เลยนะวันนี้คุณผู้ชมครับวันนี้เรามีสปอนเซอร์ใจดีนะบูมนะ
อืม
ใจดีมากนะครับก็อย่างแรกเลยคือขอบพระคุณของทาง <laughs> หมุนเนี่ยกูต้องหมุนเตาเนี่ย เอาละมาก็อย่างแรกเลยครับวันนี้เรามีสปอนเซอร์ใจดีนะครับที่ ส่งอุปกรณ์คอมมาให้เรานะครับก็คือ Intel นั่นเอง yes ไม่น่าเชื่อเรานั้นใช้ Intel มาชาติหนึ่ง <laughs>
ในที่สุด
ไม่ ในที่สุดเขาก็เห็นค่าพวกเราแล้วบูมทั้งรีวิวคอมรีวิวห้องอะไรอุบาทแล้วก็ถึงแม้ว่า Intel จะ ยอดขายลงไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมโดนคู่แข่งมันทำอะไรขึ้นมาก็เราเองเลือกใช้ Intel อยู่
ใช่
เดี๋ยววันนี้เราเขาเห็นหัวเราแล้วเย้
We love Intel
We love Intel เราไม่เคยใช้แบรนด์อื่นเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่วงรีวิวของให้แล้วกัน
อืม
วันนี้ไม่ใช่เป็นเครื่องคอมนะครับวันนี้Intel ส่งทาง CPU
CPU Intel
Gen 12 Gen ใหม่ล่าสุดอันนี้คือ
yes
Gen 11 นะครับ
นี่ Gen 11
Gen 11 ผมจะบอกเลยว่า น้องๆหนูๆนะครับหรือว่าพ่อแม่พี่น้องนะครับที่กำลังจะประกอบคอมช่วงนี้อยู่นะครับ คุณผู้ชมจะสังเกตได้อย่างหนึ่งเลยว่าเทคโนโลยีหลังๆมานี้ กระโดดเร็วมาก
เออวิ่งแล้วกระโดดเลย
คือมันไม่ได้พัฒนาเป็นกราฟอย่างนี้แบบค่อยๆขึ้นเหมือนขึ้นภูเขาเอ้ยเหมือนขึ้นบันไดนะ
อ่ะ มันไปอย่างนี้
มันปื๊บ
เนี่ยแล้วก็วูขึ้นไปเลย
แล้วก็ตู้ม <laughs>
<laughs> แล้วขึ้นไปเป็นแนวนี้นั่นนะ
มันเร็วมากคุณผู้ชมลองคิดถึงสภาพแบบแค่5ปีที่แล้วพอละ
อ่า
5ปีที่แล้วการจะเล่นเกมดีๆสักเกมหนึ่งแล้วปรับภาพสุดๆเนี่ย
แพงมาก
คือต้องจัดคอมที่แบบ
จัดหนักอ่ะ
จัดหนักจริงๆ
เป็นแสนน่ะ
เป็นแสนแต่ปัจจุบันเนี่ยคอม CPU ที่ราคาแบบ 5-6 พันบาท 10,000เนี่ยคือมันแรงแบบไปอีก10 ปีข้างหน้าแบบสบายเลยนะ
ใช่มันเล่นได้เลยนะเล่นได้ง่ายมากเลยใช่
มันแรงมาก นะครับซึ่ง อันนี้เป็น Intel Gen ใหม่ล่าสัตว์เลยนะครับ Gen 12 ที่ เอาตรงๆนะจากความรู้สึกผมเลยทำออกมาแล้วใครที่เพิ่งซื้อคอมไปเนี่ย แม่งรู้สึกหลังหักเลย
เออ
แบบเชี่ยอะไรวะ
เออ
คือ วันนี้เรามารีวิวIntel Gen นี้ก่อนนะบูมเปิดเลยนะครับ
โอเค
ก็อธิบายเพิ่มนะครับว่าทำไมต้องพูดแบบนั้นเป็นเพราะว่า Intel Gen 12 ที่มันออกมาเนี่ยมันคือ CPU ที่แรงที่สุดในโลกที่ออกมาแล้วแบบตบหน้า
อืม
ทั้งคนใช้ Intel อยู่ด้วยแล้วก็ค่ายอื่นด้วยเพราะว่ามันแรงมาก
หน้าคู่แข่งด้วยเออ
มันแรงมากแต่ราคาเท่าเดิมอ่ะแล้วกินไฟน้อยลงแต่มันแรงมากจนแบบแรงจนน่าเกลียดอ่ะ
เออ
คุณผู้ชมเข้าใจไหมครับเหมือนกับเรากำลังใช้ iPhone 10 อยู่อ่ะ
แล้วข้ามไป20เลย
แล้ว ก็อยู่ๆก็เปิดตัว iPhone 20 ที่แรงกว่า10แบบ10 ปีอ่ะแบบอย่างนั้นเลยคุณผู้ชมนะมันแบบโอ้ชิต <laughs> ใครที่เพิ่งซื้อคอมก็เสียใจด้วยนะครับ ถือว่า คุณโชคไม่ดีแล้วกันที่แบบมันเป็นสถาปัตยกรรม
อืม
ตัวใหม่ล่าสุดของ Intel นะครับอันนี้จะเป็นกล่องที่ คนที่ซื้อ Gen 12 ทั่วไปจะไม่ได้อันนี้จะเป็นกล่องของSpecial
อ่าอ่า
นะครับที่เขาทำให้แบบ อินฟลูเอนเซอร์นะครับก็คือให้พวกเรานี้ได้รีวิวนะครับแล้วก็เขาไม่ได้ให้เราแค่รีวิวนะเขาให้เราเลย
อืม อ๋อ
แล้วก็เขาจะประกอบคอมให้เราด้วย
อ่า
นะครับซึ่งวันนี้ เขาเรียกว่าเมนบอร์ดของทาง Gen 12 ยังไม่ค่อยมาเพราะมันแรงมากและใหม่มากแล้วก็ตอนนี้ชิปบนโลก มันขาดแคลนมากซึ่งชิปที่เอาไปผลิตชิปไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์รถยนต์คอมพิวเตอร์มือถือเนี่ยตอนนี้ขาดแคลนมากนะครับก็เลยตอนนี้มันยังผลิตไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะครับส่วน
อ่า อืม
ผมจะบอกเลยว่า Intel Gen นี้มันมาพร้อมเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดดจัดๆนั่นคือแรมด้วย
อ๋อ
แรม DDR4 ใช้มากี่ปีแล้ว
เออใช่
ใช่ไหม DDR4 นี่แป๊บเดียวนะ DDR3 นี่นานมาก
ใช่ใช่ใช่
DDR3
โคตรนานเลย
นะ แรม DDR คือแรมใน Gen มันจะมี Gen 1 2 3 4ตัวปัจจุบันเราใช้4นะครับ4นี่นานมาก3นี่นานนานมากๆ4นี่ก็นาน
อืม
แต่เนี่ยคือ support DDR5
อ่า
ต้องใช้แรม DDR5 นะครับ
ใหม่ล่าสุด
ซึ่ง DDR5 กับ DDR4 เนี่ยก็เหมือนกับ iPhone 10 กระโดดไป 20 เหมือนกันนะครับซึ่งใครที่ซื้อเพิ่งซื้อคอมมาผมบอกว่าเจ็บจี๊ดเลยนะครับเจ็บจริงๆเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกัน
อ่า แฟบ
แวม Build for next generation of gaming
อืม
นะครับก็คือ อย่างที่ Facebook มันเปิดตัวใช่ไหมบูมเปิดตัวเขาเรียกว่ามันกำลังจะมุ่งเป้าทำเป็น
ใช่
Metaverse ก็คือแบบใครที่เคยดูหนัง Ready Player One
อ่าอ่าอ่า
Facebook มันกำลังจะทำเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับอะไรที่มันเป็นโลกอนาคตแล้วเราเห็นโลกจำลองพร้อมกับโลกแห่งความจริงไปพร้อมกันเลย
อืมอืมอืมเข้าใจ
นะครับแต่ว่าปัจจุบันคือมันต้องใช้เวลานะผมคิดว่าน่าจะประมาณ10 ปีเพราะว่าอย่าลืมว่า CPU ตอนเนี้ยปัจจุบัน CPU มันแรง แต่ถ้าเป็น Metaverse จริงๆ คือคุณต้องเดินออกไปข้างนอกก็คือแบบมันต้องเป็นมือถือไม่ก็แว่นตาอย่างเงี้ยซึ่งมันต้องใช้แบตเตอรี่
อ่า ใช่
คอขวดของเทคโนโลยี Metaverse ในการออกนอกบ้านคือแบตเตอรี่
ต้อง
ปัจจุบันแบตเตอรี่ยังไม่โหดมากนะครับขนาดเทสลาที่ทำรถยนต์นั้นคือโหดมากนะแต่ว่าถ้าจะเอาไปใช้แบบนานๆจริงๆคือมันต้องแบบเป็น
อ่า
generation อีกอันหนึ่งของแบตเตอรี่นะครับแต่ว่าพวก
ใช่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 
CPU พวกชิปอะไรมันพร้อมหมดละนะมันโหดมากนะครับเอาละนี่คือ กล่องผลิตภัณฑ์นะครับผมตื่นเต้นมาก
อืม
นะครับอันนี้คือ
อันนี้คือเป็นชิป
มันเป็น ลายของชิป
อ่า
CPU นะครับของมันจริงๆเลยก็คือ CPU Gen 12 ตัวนี้นะครับจะแบ่งออกเป็นตอนนี้จะมี i5 นะครับใครที่เล่น Intel อยู่จะรู้ i5 คือราคากลางๆ
อืม
i7 ใช่ไหมก็คือตัวเกือบท็อปละแล้วก็ i9 คือตัวท็อปสูงสุดนะครับซึ่งตอนนี้หลักๆเลยที่มันขายแบบโหดๆมากๆคือ
อืม
i5 กับ i9
อืมอืม
ส่วน i7 เนี่ยจะเป็นขออนุญาตนะคือจะเป็นเมียน้อยนิดนึงนะครับใน gen นี้เพราะว่า i7 มันอยู่ระหว่าง ความแรงที่คุ้มค่ากับความแรงแบบสุดโต่ง เข้าใจป่ะ
อืมอืม
แรงคุ้มค่าคือเราซื้อ i5 ตัวเนี้ย i5 นะครับราคาหมื่นกว่า แรงกว่า i7 เอ้ย i9 ของ Gen 11 ก็คือตัวนี้
อ่า
เนี่ย ราคาหารครึ่ง
เออแต่แรงกว่า
แรงกว่าเยอะ
เยอะเออ
เยอะ
เยอะมากด้วย
เยอะนะครับ อันนี้ Gen 11 นี่คือเขี่ยทิ้งไปเลยครับตกรุ่นละมึงตกกระป๋องละกาก
อืม
นะครับแม่งกากไอ้เหี้ยทั้งที่แม่งแรงมากนะครับ แม่งออกมาข้ามปีแบบไอ้เหี้ยมึงหารครึ่งแล้วมึงแรงกว่ากูได้ยังไงเงี้ย นะครับนี่คือจะเป็น i5 นะครับอันนี้ CPU อยู่ข้างในจริงๆนะเราบูมสามารถแกะออกมาได้จริงๆนะครับ
อืม นี่ไอเก้า
นี่คือ i9 นะครับซึ่งถ้าเป็นกล่องธรรมดามันน่าจะออกมาเป็นแบบนี้มั้งนะฮะแต่ว่าอันนี้เขาส่งมาให้เรานี่เป็นตัว
แกะมา
test ก็จะเป็นกล่องแบบนี้ค่อนข้างหรูหรามากข้างล่างมีอะไรอีกไหม
ไม่มีละ
ไม่มีอะไรใช่ไหม
แล้วก็มีนี่เป็นเอาไว้ตั้ง
อ๋อนี่เป็นเอาไว้ตั้งเลยเหรอ
แต่ข้างหลังจะมี เป็นนี่ด้วยนะเป็นภูเขา
อ๋อ
ไม่รู้ผิดด้านเปล่าเดี๋ยวในู
ถ ก
อ่า
คือ ชื่อรุ่นอันนี้นะครับคือแต่ละ generation มันจะมีชื่อรุ่นของมัน
อืม
นะเหมือนกับยี่ห้อที่แบบ Toyota Altis อะไรเงี้ย
อืม
Toyota Fortuner อะไรเงี้ยคือ CPU ก็จะมีรุ่นของมันนะครับอย่างรุ่นอันนี้เขาจะเรียกว่า Alder Lake นะครับ Alder Lake ก็คือไอฉากภูเขาที่อยู่ข้างหลังนี่แหละนะครับมันจะเป็นAlder Lake 2021 นะครับนี่ก็จะเป็นชื่อรุ่นของมัน Alder Lake นะครับ
เอาชื่อธรรมชาติมาใช้
เอาชื่อธรรมชาติเหมือนรอกตกปลาแล้วเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมสตาร์ดิกอะไรเงี้ยเหมือนรอกตกปลา
อ่าอาเดบารัน
อาเดบารันนะ
แอนเทเรสพวกนี้ใช่ถูกต้องหมู่ดาวเป็นหมู่ดาว
ใช่คือใช่พวกเทคโนโลยีชอบใช้หมู่ดาวหรือว่าอะไรแบบชื่อตามธรรมชาติมาเป็นชื่อรุ่น
เท่ดีนะ เออพวกมีสไตล์ดีนะ
จริงแม่งเท่นะครับ
อ่า
เอาล่ะจริงๆคือ CPU มันมีแค่นี้เลยนะครับ จริงๆคือถ้าเราซื้อทั่วไปนะทั่วไปมันจะเป็นกล่องแบบนี้อย่างที่บอกไปแล้วก็จะมีคล้ายๆกับเวเฟอร์
อ่า
มันจะเป็นไอ้กลมๆไม่รู้ที่เป็นลาย CPU ของมันแหละนะครับเป็นแบบนี้แหละแต่ว่ามันตัดมาเป็นกลมๆนะเป็นทองทองนะครับให้แต่ว่าอันนี้เป็น special นิดนึง
ดู i5 ก่อนแล้วกัน
นะครับอันนี้คือตัวต้นเหตุเลยนะครับ i5 รุ่น เดี๋ยวนะผมขออนุญาตเปิดคอมตรงนี้ขึ้นมาแวบขึ้นมานะครับนี่คือเราเปิดข้อมูลไปเล็กน้อยแล้วคุณผู้ชมนะครับอันนี้ก็จะเป็น คอมโง่ๆของเรานะครับฮัลโหล เนี่ยเดี๋ยวเปิดไฟโชว์ก่อน นี่เอาไม่ใช่เหรอ อ๋อเดี๋ยว นี่ในคอมเกมเมอร์ต้องเป็นอย่างนี้
เออ RGB RGB man
นี่ คนยังไม่เคยใช้อ่ะก็จะบอกพี่มันโคตรเท่นะพี่ไฟ RGB โคตรเท่แต่คนเคยใช้คือแม่งปิดไฟไปแล้ว
เออไอคอมที่กูประกอบมา
นะครับ RGB ทั้งเครื่อง
RGB เพียบเลยกูเอาผ้าคลุมแล้วก็ปิดเลย <laughs> แสบตา
มันใช้จริงไม่ได้นะคือโอ้โหดูมันเท่ถ่ายรูปโชว์มันเท่เอาล่ะนี่คือราคานะครับของทางGen 12 ตอนนี้นะตัวนี้จะเป็นตัว i9
อืม
12900
KF
KF นี่จะเป็นรุ่นรู้สึกว่าจะไม่มีการ์ดจอในตัวมั้ง
อ่ะถูกต้อง
แต่ถ้าเป็น K เฉยๆนี่จะมีการ์ดจอในตัวก็คือตัวนี้นะครับก็คือราคามันต่างกันนิดเดียว
อ่า ซึ่งมันก็ไม่เซนส์คือมันไม่ต้องมีการ์ดจอหรอกเพราะว่า
เพราะการ์ดจอเราก็ใช้แยกอยู่แล้วนะครับ
เพราะแม่งแรงอยู่แล้ว
ใช่
อืม
นะครับก็ราคาจะตกอยู่มัน 20,000 กว่านะครับส่วน i7 เนี่ย ก็จะอยู่ที่ 15,900 นะฮะ
อืม
15,900 แต่ว่ามันอยู่ระหว่างความแรงสุดขั้วนะครับกับ ตัวที่ตัดราคาชาวบ้านก็คือ i5 12600K ตัวนี้แรงกว่า i9 นะครับแรงกว่า i9 ของเจนที่แล้วที่ผ่านมาแค่เวลา1ปีเองมั้ง
ปีเดียว
ใช่ไหมปีเดียวแพ้เลยแล้วแบบแพ้แบบ
ปีเดียวก็แพ้แล้ว รับคาบ
เหมือน iPhone 10 ไป iPhone 20 อ่ะมันทุเรศมากเลยคุณผู้ชมเข้าใจว่าแบบโอ้โหแม่งหลังหักกันเต็มนะครับแต่ว่าสาวกที่แบบรออย่างนี้อยู่ก็คงสะใจใช่ไหมคนที่แบบกำเงินไว้นานแล้วกูกำไว้นานแล้วกูจะ
เออ สะใจ สะใจ
สะใจนะครับปัจจุบันยังมีคนใช้ i7 Gen 4 อยู่เลย <laughs> i7 ที่แรงที่สุดในโลก
นับมือที่แรงที่สุดในโลกและต้องควบคู่กับการ์ดจอ 750 Ti ที่แรงลื่นๆได้ทุกเกม
ไอ้คือ i7 Gen 4 มันอยู่นานมากคุณผู้ชมเข้าใจป่ะมันเป็นเทคโนโลยีที่แบบยิ่งใหญ่มาก
อ่า
Gen 4 นะประมาณ 10 ปีที่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ ใช่มันใหญ่มาก
มันยิ่งใหญ่มากแล้วมันอยู่ได้ไกลอยู่ได้นานมาก
มันยิ่งใหญ่มากเว้ย มันแรงจัดๆเลยมันก็คือตอนนั้นในตอนนี้มั้ง
ใช่นะครับอารมณ์ประมาณเดียวกันแบบโอ้โหเหี้ยนี่แหละกูจะต้องซื้ออันนี้อยู่ยาวๆนะครับซึ่งอันนี้มาละ
เออ ไม่คงอารมณ์ประมาณนี้แหละ
Gen 12 มันยาวมากซึ่งIntel ได้ประกาศบอกว่ามันทุ่มงบมหาศาลมากเลยนะที่เรียกได้ว่าแบบเอา กำไรมหาศาลของมันเนี่ยเพื่อทำรุ่นนี้เลยเพื่อสู้กับคู่ต่อสู้
อืม
มันยอมทุ่มทุนมากๆก็ราคาจะอยู่ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ 12,000 นะฮะส่วนไอ้รุ่นเก่าราคาก็ยังไม่ลงเลยนะครับระวังพวกเซลล์หลอกขายนะฮะอุ๊ย
อุ้ย อุ้ย
อุ๊ย
ห่างนิดเดียวได้ของใหม่
อุ๊ย <laughs> ระวังเซลล์หลอกขาย ก็ข้างในเป็นไงบูมเดี๋ยวลองแกะเลยดู
เอาดู i5 นะ
นี่ i5 นะครับ
นี่เหมือนกันเลย
โอ้
i5 นี่มันไม่บอกด้วยนะ
อันนี้เอาไปแอบขายได้ไหมเนี่ย เปิดซิงขายได้ไหมโอ้นี่มีรหัสคุณผู้ชมมีรหัส นี่ 120K นะครับ โอ้เท่มาก
i9
อันนี้ i9 นะ
ส่วน i9
คือชิปพวกเนี้ยคุณผู้ชมเข้าใจไหมเวลามันตัดเนี่ยมันไม่ได้เป็นผลิตเป็นลายนะครับคือมันตัดชิป CPU ออกมา มันเป็นเหมือนแผ่นคือ CPU เนี่ยมันจะเป็นแผ่นแบบนี้คุณผู้ชม มันจะเป็นแผ่นแบบนี้เว้ยตอนมันผลิตใหญ่ๆนะมันจะเป็นแผ่นยาวๆเลยนะ
อืม
แล้วมันก็มาตัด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 แล้วก็เอามา test ว่าอันไหนอ่ะมันคือชิปที่แม่งผลิตออกมาแล้วได้คุณภาพเว้ยแต่มันผลิตมาจากชิปวงจรพร้อมกันเลยนะ
อ่าอ่า
แล้วเอามาตัดแล้วก็มา test ดูว่าอันไหนไฟมันถึงอันไหนไฟไม่ถึง
อืม
ซึ่งการที่จะผลิต i9 ได้เนี่ย มันคือตัดออกมาแล้วมันคือ1 ใน 100หรือเปล่าอะไรประมาณนี้คือมันตัดออกมาแล้วมันเจอแบบของ rare
อ่า
มันเลยแพงเว้ย
มันเลยกลายเป็น i9
แต่จริงๆมันผลิตมาจากชิปแบบแผ่นเดียวกันใหญ่ๆเลยนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจ
แต่ว่า i9 เนี่ยจะหาที่มันตัดออกมาแล้วชิปมันใช้งานได้จริงเนี่ย มันหายาก
อ่า
มันหายากจริงๆคือมันก็อันเดียวกันนะมันก็สามารถเอาไปเปิดนู่นนี่นั่นได้เพียงแต่ว่าไฟบางอันมันก็จะเปิดแล้วพังมันก็เลยเขาก็เลยล็อกไว้แค่นี้อะไรประมาณเนี้ย
อืม อ่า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 ไม่ให้เกินประสิทธิภาพมัน
นะครับ ไม่ให้เกินมันเพราะว่าเดี๋ยวเกินจะโดนฟ้อง
อ่าเข้าใจ
นะฮะมันคือชิปเดียวกันนะครับแต่ว่าความแรที่มันออกมาแบบเหมือนกับว่าลูกเกิดมาแล้วบุญต่างกันก็นั่นแหละมันตั้งแต่เริ่มต้นนะครับอันนี้คือ i9 นะครับ 12900K ตัวนี้ตัว K นะบูมนะไม่ใช่
K
KF นะครับ
ไม่ใช่ KF
ก็ตัวใหญ่เท่ากันเลยไหม ใช่ไหมเท่ากันไหม
เท่ากัน เท่ากัน
นี่เห็นไหมผมเลยบอกไงว่าเนี่ยมันตัดมา
เนี่ยเท่ากันเลย
มันเท่ากันมันตัดมาจากแผ่นเดียวกันนะฮะแผ่นใหญ่ๆเพียงแต่ว่าอันเนี้ยไอ
อ๋อเท่ากันเลย
i9 มันโชคดีกว่าที่มัน ใช้ core เต็มประสิทธิภาพได้ดีกว่า i5 นะครับ
มันก็เลยเร่งได้สูงกว่าเพราะถ้าตัวนี้ไปเร่งมันจะพัง
ใช่ ใช่
เข้าใจแล้ว
<laughs> ประมาณนั้นนะครับก็ มาบอกเรื่อง core ไหมคนน่าจะรู้เรื่อง core อะไรประมาณนี้ gen นี้แปลก ปกติเนี่ย core กับ thread เนี่ย core เป็นเหมือนคนงาน
อ่าถูกต้อง
คนงาน แล้ว thread เนี่ยเป็นเหมือนกับว่าคนคนนั้นเนี่ยมีกล้ามใหญ่หรือเปล่า
อ่ากำลัง
กำลังเขาจะเรียกว่าระบบ
พละกำลัง
hyper threading ก็คือ1คนเนี่ยจะทำงานได้เหมือน2คนทำงาน
อ่า
ประมาณนั้นคือ1คนที่เป็นนักกล้ามสู้กับ2คนได้ในประมาณนั้นคือเทคโนโลยีนี้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นเทคโนโลยีที่ประหลาดอย่าง i9 เนี่ยจะเป็น16 core 24 thread
อืม
ปกติแล้วมันจะต้องเป็น8 core 16คือมันจะต้องคูณ2เท่านั้น
อ่าถูกต้อง
แต่นี้เป็น16แล้วเป็น 24ก็คือจะมี8คนนะที่เป็นนักกล้ามและอีก 8คนนะที่เป็นคนงานที่แบบเก่งเรื่องกราฟิกเว้ย
เออ อ่า อ๋อ
ก็คือ 8 คนน่ะมีพลังเท่ากับ 16 คน แล้วก็มีอีก
อ่า
8 คนที่เก่งกราฟิกไปบวกกับ 16 ก็เป็น 24 เว้ย
อ่าอ่าอ่า
อารมณ์มันประมาณนั้นนะคือแบบมันทำได้ทั้งเป็น power core performance core กับเรื่องแบบพวกediting หรือว่าทำแบบพวกกราฟิก render เฉพาะกราฟิกเนี่ยอยู่ข้างหลังอะไรประมาณนี้นะครับ
ธุรกิจอ่า
เหมือนแบบโอ้ ครบครันอะทั้งบูทั้งบุญนะครับคือแม่งโหดจริงนะครับ โหดมาก ถ้าเทียบกับอันนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าไง8 core 16 thread
อ่า
เนี่ย i9 รุ่นนี้จะเป็น 8 16 นะฮะส่วนอันนี้มันจะเป็น
อืม
16 แล้วก็ 24 มันจะไม่คูณ 2 นะครับ มันจะเป็น8บวก8บวก8โหดจัด
อืม
นะครับ แล้วก็ i5 คุณผู้ชม i5 จะเป็น6 power core 4E นะครับ ก็คือ 6 คนที่เป็นแบบไอ้นักกล้ามนะครับ 4 คือเหมือนพนักงานหลังบ้านกราฟิก แล้วก็6คูณ2ใช่ไหม6 ก็คือ
อืม
power คือแบบไอ้นักกล้าม มีพลังเท่ากับ 2 คนถ้าคูณ 2 เป็น 12 นะครับบวก 4 ก็เป็น 16 นะครับ ก็คือ 10 core 16 thread นั่นเองนะครับ i5 นะ i5 10 core นะ 10 core 16 thread แล้วแต่ละ core มันเพราะมันเหมือนเอาอาร์โนชวาชเนเกอร์สมัยก่อนกับนักกล้ามปัจจุบันที่มีวิทยาศาสตร์ในการออกกำลังกายเพื่อเพาะกาย
เออ เออเออเออ เออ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 
ซึ่งกล้ามมัน สวยต่างกันแต่ว่ากล้ามที่มีประสิทธิภาพมันต้องมีวิทยาศาสตร์ควบคู่นะครับก็คือแบบเทคโนโลยีมาไกลมากนะครับ
อืมอืม
i5 อันนี้ก็เลยแรงกว่าอันนี้นะครับ <laughs> กล่องกระดาษแรงกว่าไอ้เหี้ยกล่องใหญ่นี่เลย
คือตอนนี้เนี่ย
อ่ะ
คือตอนนี้ถ้าเกิดเราประกอบคอมอ่ะ ถ้าเกิดว่าเอาตอนนี้การ์ดจอมันยังแพงอยู่ใช่ไหม
การ์ดจอยังแพงอยู่
การ์ดจอยังแพงถ้าเกิดว่าการ์ดจอเป็นราคาปกติ แล้ว CPU ปกติทุกอย่างไม่ขาดตลาดนะตอนเนี้ยในงบประมาณไม่กี่หมื่นละ
2-3 หมื่นมั้ง
สอง
คือเล่นเกมปรับ ultra ได้ทั่วโลกเลย
เออ Battlefield มาแล้วไงกูเล่นได้สบาย
ปรับ i5 i3 เนี่ยสมมติ i3 มันออกมาผมว่าปรับ ultra ได้สบายเลยนะครับ
กูว่าสบายไหมไอสาม
โหดมากเทคโนโลยีผมเลยบอกกันว่าเทคโนโลยี gen ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปมันจะก้าวกระโดดแบบน่าเกลียดมากน่าเกลียดจริงๆนะครับในความที่ผมพูดว่าน่าเกลียดคือมันเร็วมากจนคนที่ซื้อปีต่อปีมันตกรุ่นเลย
อืม ใช่ใช่
นะมันเร็วจริงๆนะครับมันเร็วจริงๆเร็วมากเหมือนมือถือเงี้ยเคยเห็นไหมโอ้ Android สมัยก่อนไง Android สมัยนี้แม่งโอ้โห คนละโลกแล้วผ่านไปปีนึงโอ้ทำไมมันแรงกว่างี้วะอย่างเงี้ยใช่ไหมมันเร็วมากนะครับมันก้าวกระโดดเร็วมากนะครับก็เป็นอะไรที่
เออ
น้องๆหนูๆก็ใครจะเปลี่ยนคอมนะครับผมแนะนำใช้ Gen 12 แล้วก็ Gen 12 Support PCI 5 นะ
อืม
PCI 5 คือสำหรับการ์ดจอ Gen ต่อไปแล้วกำลังจะออกด้วย
อืมอืมอืม
นะครับการ์ดจอที่ผมกำลังใช้อยู่ก็กำลังจะตกรุ่นแบบก้าวกระโดดอีกแล้ว
กำลังจะตกอีกแล้ว <laughs>
<laughs> ขนาด3080มันยังขายกัน50,000อ่ะตอนเนี้ย
เออ
ตอนผมซื้อให้บูมา20,000กว่า
เออ
แล้วมันขาย50,000แล้วตัวใหม่ออกมาแม่ง
เคยขึ้นไปเป็นแสนด้วยนะ
<laughs> ไอตอนแบบเหมืองทำเหมืองใช่ไหม
เคยขึ้นไปเป็นแสนด้วย
โอ้ยตาย
และตอนนี้ก็ไม่รู้จะเล่นอะไรเพราะแม่งปรับสุดได้หมดแล้วไม่รู้จะเล่นอะไรเว้ย
ใช่ ใช่ มันทำมาเพื่อ support จอไม่ใช่ 4K แล้ว
อ่า
มันคือ 8K กับ 10K คุณผู้ชมเข้าใจจอคอมที่ มันใหญ่ไหมไม่ใช่โปรเจคเตอร์ที่ฉายไปเพื่อขยายนะ
เออ อ่า
มันคือจอคอมที่ render แบบพิกเซล ละเอียดถึง 8K กับ 10K อ่ะมัน
กูว่า
support ไปถึงตรงนั้นแล้วเว้ย
มันเอาไว้เล่นไอ้นี่ด้วยพวกเกมที่เป็น Unreal Engine 5 เออ Unreal Engine 5 อันใหม่อ่ะ
ใช่ เทคโนโลยีใหม่
ที่อยู่ใน PS5 อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แน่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 
นะฮะการ์ดจอก็กำลังจะออก DDR5 แรมก็มาแล้วนะครับก็คือแรม8 จิกเท่าเดิมแต่ความสามารถ2เท่า
<laughs> อืม
แล้วกินไฟน้อยลงด้วย
เออ
นี่คือเทคโนโลยีที่แบบเรากำลังเจอในปัจจุบันแล้วถ้ามันออกปีนี้แล้วปีหน้าแม่งมามันจะเป็นไงเราก็ไม่รู้นะครับ
เออ แล้วเมื่อกี้สภาพแม่งประกอบ high-end ทั้งเครื่องอ่ะออกมาโคตรแรงเลย
ใช่ แต่ก็ตกลุ่มเร็วเช่นกัน
แล้วก็ตกรุ่น
แต่ <laughs> ก็ตกลุ่ม
แล้วก็ตกรุ่น
เหมือนที่เราเป็นเนี่ย
คือมึงควรพอจะออกใหม่มึงรีบขายเลยเว้ย
จริงนะถ้ามีคนทำอย่างนั้นได้กูว่าแบบเขาต้องมีเงินหมุนไปเรื่อยๆเข้าใจว่าเขาแบบจะออกแล้วใช่ไหมกูชิงขายแม่งเงี้ยแล้วก็กำหมัดไม่เล่นคอมสักเดือนหนึ่งใช่ปะ
ใช่
ถ้ามีคนทำกันได้เก่งนะ
แต่จริงๆคือการพวกประกอบเทคโนโลยีแรงๆพวกเนี้ยกูว่ามันเอาไว้อย่างนี้เว้ยมันเอาไว้แบบว่าจริงๆมันใช้ได้นานนะ
อ่า
ในเรื่องของการเล่นเกมอ่ะ
อ่า
เออหรือทำงานของเราเนี่ยแบบเราเนี่ยมันตัวเดียวคือของเรานี่มันอูนี่มันใช้ได้อีกประมาณ4-5
อ่าจริงจริงจริง
ปีเลยนะกว่าแบบไอ้เหี้ยกูรู้สึกว่าเกมนี้แม่งเล่นไม่ได้เออ
ใช่ ไอตัวนี้นะฮะ ไอตัวเนี้ยยังใช้ได้อีก4-5 ปีแบบสบายๆ
สบายสบายมาก
แต่มันเลือกที่จะ ออกมาเพื่อชนะคู่แข่งคือคุณผู้ชมต้องเข้าใจ
ใช่
CPU มันมี2แบรนด์
อืม
บนโลกที่ดังๆไม่รวมไอ้
อืม
Apple นะ
อืม
ก็คือมีสีแดงกับสีเนี่ยกับ
อืม
Intel นะครับ มันแข่งกัน
อืม
ใครได้ประโยชน์เราไง
เราไง
คนผู้บริโภคเนี่ยแม่งแข่งกันแทบตายคือมันใช้เงินบริษัทมันกำไรน้อยลงเว้ย
เออเงินไม่ใช้กันเป็นพันล้านอะไอ้เหี้ย
คนไงมันใช้เป็นหมื่นหมื่นล้านเลยนะครับหมื่นหมื่นล้านนะฮะ
เออมันหมื่นล้านเออเป็นหมื่นล้านมันพันล้านมันหมื่นล้านอ่ะ
คือ ใครได้ประโยชน์เราที่เรานั่งอยู่เฉยๆแล้วจ่ายเท่านี้แม่งเสือกแรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับคือมันกำไรน้อยลงเว้ยคือมันนะสวย
เรา เออ
<laughs> นะครับ
เออ
เพราะว่าคนมันมีทางเลือกนะครับอะไรดีกว่าคนมันก็ไปใช้อันนั้นเว้ย
เออก็แค่นั้นแค่นั้น
ใช่เพราะฉะนั้นเรานั่งเฉยๆเทคโนโลยีใหม่ๆมันก็ผุดขึ้นมานะครับก็ถือว่าดีนะครับดี
ใช่
ก็เป็นอะไรที่
เจ๋งนะ ว่า
เป็นอะไรที่อัศจรรย์นะ
เออ
อัศจรรย์จริงๆ
ว่าถ้าการ์ดจอราคาลงแล้วออกอันใหม่มาตัวใหม่ที่ราคาดีอ่ะเออแล้วก็รวมกับพวก i3 เจนใหม่ๆที่มันออกมา
คนทั่วไปคนระดับล่างๆคนแบบ
แค่หมื่นเศษๆ
หมื่นกว่า
โอ้แม่งหมื่นเศษๆเล่น Battlefield ปรับสุดๆเลยอ่ะอย่างเงี้ยว่าทำได้สบายเว้ย
ใช่มันทำให้คนมันเปิดโอกาสได้นะ
ใช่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 
คือ CPU ที่ดีแต่ราคาถูกลงเนี่ยมันทำให้คนที่ กำลังทรัพย์น้อยได้มีโอกาสเล่น
ได้เล่นเกม
อะไรที่มันดี
สวยใช่แต่ที่มันดีไว้กูเข้าใจ
มันดีสำหรับคุณผู้ชมนะครับมันดีสำหรับคุณผู้ชมนะ
ใช่
มันดีสำหรับคุณผู้ชมจริงๆทำให้
กูเข้าใจเพราะกูเคยคอมกากเว้ย
พวกเราก็เคยคอมกากมาก่อน
แบบแม่งปรับไม่ได้เล่นไม่ได้กูเข้าเกมไม่ได้เว้ย
ทำไมเราทิ้งแบบไม่รวยแล้วบ้านอื่นวะอะไรประมาณนี้
เออ กูจะได้ใช้คอมแรงๆเดี๋ยวนี้มาละ
อันนี้คือ จัดมาละ
ได้ละ งบ
<laughs> รุ่นต่ำสุดคือเกมเชี่ยอะไรมากูซัดหมดอ่ะ
งบสบายสบายเกรดสีให้แม่ภูมิใจแม่บอกมีงบให้15,000แม่งคอมกูโคตรแรงไอ้เหี้ย
<laughs> จริงจริง
เล่นได้ทุกเกมบนโลกเนี่ย
จริงจริงถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเป็นเรื่องดีมากนะครับก็สำหรับวันนี้ครับประมาณนี้
อืม
นะจริงๆคือเดี๋ยวจะมี ฮาร์ดดิสก์ เป็น PCI 5 ปัจจุบันยัง
เออ
PCI 4 อยู่นะแต่
อ่า
PCI 4 นี่แรงบัดซบเลยนะเว้ยมันแรงมันเขียน 7,000 7 จิกต่อ1นะ1วินาทีเปล่าถ้าจำไม่ผิด นะฮะ 7,000 เมกะไบต์คือ7จิกใช่ไหม
อืม
เมกะไบต์ 1,000 เมกเป็น1จิก
อ่า
มันเขียน7,000 เมกต่อ1วินาที
เออ
<laughs> แต่คนทั่วไปยังไม่ค่อยได้ใช้นะแต่มันกำลังจะออก PCI 5 มานะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า <laughs> คือ3กับ4เนี่ย3มันเขียนที่ 2,000 กว่าๆนะฮะ
อืม
4มันเขียนที่ 7,000 แล้ว4ไป5มันไม่ใช่หมื่นกว่าเลยเหรอวะ
เอออาจจะทวีคูณขึ้นไปเพราะว่ามันอาจจะถ้ามันไม่กักคือมันทวีคูณขึ้นไปเลยเว้ยเป็น 7อีกอันนึงแม่งเป็น40ทำไงอ่ะ
จริง <laughs> จริง แม่งคอมมันเป็นบ้าผมก็เลยบอกตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปคุณจะเห็นเทคโนโลยีคอมและมือถือและอะไรทุกอย่างมันก้าวกระโดดแบบบ้าคลั่งเลย
เออ
นะมันจะบ้าหมดนี่เดี๋ยวการ์ดจอก็ออกนะครับอย่างที่ผมบอกนะเดี๋ยวการ์ดจอก็มา
ไม่รวมพวกมือถือด้วยนะ
จริง
พวก Android ต่างๆนานาเนี่ยเดี๋ยวเริ่มมาแรงจัดแล้วเดี๋ยวนี้
จริง จริง นะครับ
ดีดีดี
โอเคครับก็สำหรับวันนี้ครับขอบคุณทาง
Intel
Intel มากๆนะครับที่ส่งมาให้อันนี้เดี๋ยวเราต้องเอา i5 คืนเขามั้ง
อืม
นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีคอมประกอบมาให้ สำหรับบ้านเรานะครับก็ขอบพระคุณมากๆนะครับที่ส่งมาให้ขอบคุณทางบริษัท Beyond God Light ด้วยนะครับที่
ครับ
ติดต่อกับทาง Intel ให้เรานะครับที่ ให้เราได้รีวิวในวันนี้นะครับก็จริงๆคือมันก็ถือเป็นสิทธิพิเศษอะเราได้ก่อนนะจริงๆยังขาดตลาดอยู่นะบุ๋มยังขาดตลาดอยู่นะครับก็แต่ว่าเมนบอร์ดอะไรเราก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ดีเพราะว่า
อืม ใช่
<laughs> มันมาแค่นี้
อย่างว่า
<laughs> มันมาแค่นี้นะผมก็ยังไม่ได้ใช้อยู่ดี
และเอาตัวนี้ไปใส่ตัวเก่าก็ไม่ได้ <laughs> ใส่ตัวเก่าก็ไม่ได้
เสียบตัวเก่าไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับ ไฟไม่พอ <laughs> อย่างแรกเลยไฟไม่พอไฟเป็นคนละแบบอันนี้คือกินไฟน้อยลง
มันไม่แมทกัน อ่า
แต่แรงขึ้น
อ่า
อัศจรรย์โคตรนะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบพระคุณทาง
ใช่ เออ
Intel และ Beyond Cod Light อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับนี่
ครับ